โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็อย่างแรกเลยแล้วนะครับ เราก็ไป Copy ลิงก์มาก่อนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็ให้ผม Copy ตัวนี้ก่อนนะครับ Copy ลิงก์มันก่อนตัวนี้ Copy link นะครับ โอเคนะครับ 48 โอเคครับ ผม Copy นะครับ อันนี้คือลิงก์เดียวกันนะผมให้เห็นชัดๆนะ เสร็จแล้วข้างท้ายเนี่ยนะครับ ให้เราใส่เครื่องหมาย sharp ไว้ เครื่องหมาย sharp นะฮะ อุ้ย เครื่องหมาย sharp ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่คำว่า t นะครับ t ก็คือเวลาเป็นน่าจะย่อมาจาก time นะครับ เท่ากับ ครับ ผมจะให้มันเริ่มเล่นตอน 1 นาทีนะครับ ก็ใส่เลข 1 แล้วก็ตัว m ครับ m นี่คือเป็นหน่วยก็คือเป็น minute ก็คือนาทีนะครับ หรือว่าถ้าให้เริ่มเล่นตอน 30 วินาทีก็ใส่ 30s อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมให้เล่นตอน 1 นาทีก็ 1m อย่างนี้นะครับ โอเค หรือว่าถ้าใครจะให้เริ่มเล่นตอน 1 นาที 30 วิก็อย่างนี้ นะครับเราใส่อย่างนี้ได้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับเอาเป็น 1 นาที 30 วิเลยก็แล้วกันนะครับ Copy นะครับ แล้วก็ไปวาง เปิดหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางลงไปเลย Enter สังเกตนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะมาวิ่งที่ 1 นาที 30 วินะครับ เมื่อกี้ที่เริ่มมานะครับ นี่อันนี้เป็นวิธีการนะครับนะครับ ทีนี้ถ้าใครมาถามอะไรเราก็อาจจะตอบไปนะครับ ให้ไปเริ่มดูที่ช่วงเวลา2 นาที 10 วินาที นะครับ หรือกดดูที่ ลิงก์นี้ได้เลยอย่างนี้ก็ได้ นะครับ นี้เวลาเราตอบคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เวลาเข้ามากดดูปุ๊บนะครับนี่ มันก็จะกระโดดไปที่ ช่วงเวลานั้นทันทีเลย นะครับ นี่นะฮะมันก็เริ่มเล่นช่วงเวลาที่เราระบุเอาไว้เลย ก็เป็นประโยชน์นะครับ อันนี้เป็นประโยชน์มากเลย ที่มันใช้ sharp เครื่องหมายเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไปใช้ and แทนนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าใครใช้ sharp ไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนไปใช้ตัว and ดูนะครับ ตัวเนี้ยเพราะบางทีผมใช้ sharp มันก็ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนไปใช้ and อย่างเงี้ยมันถึงจะได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ